ตื่นเช้ามาครับท่านผู้ชม โอ้โห เฟซมืออาชีพของผมนะครับ ที่เปิดสร้างรายได้นะครับ ถูกจำกัดรายได้นะครับเห็นไหมคุณไม่ได้สร้างรายได้จากเนื้อหาบางส่วนอีกต่อไป เนื่องจาก เนื้อหาเหล่านั้นไม่เป็นไปตามนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหาของเรา ทีนี้นะครับ วิธีการเช็คตรงนี้เข้าไปตรงไหนนะครับ สมมุติผมกดเคลียร์ออกไปก่อนนะฮะนี่นะฮะผมเคลียร์ปิดไปก่อนอ่าสำหรับท่านใดที่เปิดโหมดมืออาชีพนะฮะกดเข้าไปที่หน้าเฟซของตัวเองนะฮะก็กดไปที่แดชบอร์ดนะครับ อันนี้เผื่อใครไม่มีฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ให้กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ที่หน้าโปรไฟล์ตัวเองนะฮะนี่นะฮะก็แบบนี้นะครับ แล้วก็กดไปตรงที่คำว่าแดชบอร์ดนะครับ กดเข้าไปนะครับอ่ามาตรวจดูนะครับ ว่าเพจของเราติดเหลืองติดแดงหรือเปล่านะฮะวิธีการตรวจนะครับ ก็เลื่อนลงมานะฮะเลื่อนลงมา กดดูตรงคำที่ว่าสร้างรายได้นะครับ ท่านผู้ชม สร้างรายได้ ให้กดไปตรงที่สำหรับใครที่ได้ครบแบบนี้แล้วนะครับ มีทั้งการสร้างรายได้จากดาวจากโฆษณาในรีลโฆษณาใน stream แล้วก็โปรแกรมสมาชิกนะครับ ให้ท่านกดไปที่โฆษณาใน stream นะฮะกดเข้าไปนะครับ อ่า เห็นไหมฮะจะขึ้นแดงเลย ทีนี้ไอ้แดงๆเนี่ยมาจากอะไรครับ มาจากการโพสต์อ่าโพสต์ภาพนิ่งที่เราวางอ่าลิงก์หรือว่าวางพวก ไอ ดี ไลน์ หรือว่าให้อะไรไว้พวกนี้มันจะผิดมาตรฐานชุมชนของเขานะฮะหรือว่าโพสต์คลิปเกี่ยวกับที่มีเพลง ในที่นี้นะครับผมคิดว่าเป็นโพสต์เนี่ยนะฮะซึ่ง Facebook ให้ผมโพสต์นะครับมันจะมีเพลงของ Facebook ที่เขาให้มานะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปลบคลิปนี้ดูนะครับ ดูครับว่าหายไหมเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะฮะอ่าก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะฮะกดไปที่วิดีโอนะฮะนี่วิดีโอวิดีโอมาแล้วนะฮะนี่นะครับ อันนี้นะครับก็จะมีเสียงเพลงนะฮะเดี๋ยวเราจะลบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงแป๊บหนึ่งถ่ายคลิปจะเป็นอะไรไหมวะอ่าทีนี้ก็เคลียร์หน้าต่างทิ้งไปนะฮะไม่รู้ว่าใช่โพสต์นี้ไหมนะฮะลองเข้าไปดูพร้อมกันกดฟับเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ตัวเองจริงๆเข้าไปที่แดชบอร์ดเลยก็ได้นะครับผมมีแดชบอร์ดอยู่ตรงนี้นะฮะเข้าไปที่การสร้างรายได้ใน stream อ่าท่านผู้ชมเห็นไหมฮะแม้กระทั่งเพลงที่ Facebook ให้เราใช้นะฮะที่ไม่ใช่เพลงที่เราคิดว่าน่าจะมีปัญหามีลิขสิทธิ์นะฮะยังติดแดงตอนนี้หายไปแล้วนะครับติดแดงๆนั่นหายไปแล้วแล้วติดแดงๆแบบนี้นะครับสำหรับบางคนที่ไม่เข้าไปแก้ไขไม่เข้าไปลบโพสต์นะฮะอ่ารายได้นะครับที่ว่าอยู่ตรงนี้นะฮะเขาจะดูดคืนด้วยนะครับที่ที่ผมรู้นะฮะตอนนี้รายได้ก็ผมก็ประมาณ ประมาณนี้นะฮะก็จะลดลงเรื่อยนะฮะเวลาถ้าเราปล่อยค้างไว้นะฮะ นี่นะวิธีการเช็คนะครับเอาอีกทีนะครับเข้าไปหน้าโปรไฟล์กดที่แดชบอร์ดนะครับ สองอย่างที่ท่านผู้ชมจะต้องเข้ามาเช็คทุกวันนะฮะจะได้ไม่เกิดปัญหาทีหลังนะฮะการแนะนำโปรไฟล์นี่ก็ต้องกดเข้าไปดูนะฮะ อ่าแล้วก็กดดูคำว่าสถานะโปรไฟล์ อ่าถ้าเขียวๆแบบนี้ไม่มีแดงๆแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผ่านนะฮะแล้วก็กดอีกตัวหนึ่งนะฮะไปที่ สร้างรายได้นะฮะ สร้างรายได้ก็ท่านท่านผู้ชมก็กดเข้าไปดูที่คลิปเรียวเลยฮะว่า มันขึ้นแดงขึ้นเหลืองอะไรไหมอันนี้นะฮะไม่มีนะฮะ คลิปเรียวไม่มีคลิป stream คลิป stream เมื่อกี้ขึ้นตรงนี้แดงนะฮะตอนนี้หายไปแล้วนะครับเพราะว่าเราลบคลิปนั้นนะฮะต่อไปผมจะไม่โพสต์แบบนี้นะฮะสำหรับท่านใดนะครับที่เห็นคลิปนี้นะครับ ผมถ่ายคลิปแบบบ้านๆนะครับอาจจะไม่ชัดเหมือนเหมือนบางท่านที่เขาเขาทำคลิปเต็มๆนะฮะอ่าก็แชร์เป็นประสบการณ์หรือว่าแชร์เก็บไว้ดูก็ได้นะครับเพราะว่า มันสำคัญกับกับตัวเองนะครับสำหรับท่านใดที่ว่าเปิดโหมดมืออาชีพนะครับบางทีปัญหาพวกนี้เราเราปรึกษาใครไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็วันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิธีแก้การติดแดงของอ่า Facebook ส่วนตัวที่เปิดเป็นโหมดมืออาชีพนะครับวันนี้นะครับผมหนึ่งจากช่องหนึ่งพาไปดูนะครับไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆครับขอบคุณครับ